สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่คลอง8นะครับซอยเอกสตีลตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ จากถนนรังสิตนครนายกนะครับเข้าซอยเอกสตีลประมาณ350 เมตรนะครับสุดซอย ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับมีป้ายติดอยู่หน้าที่ดินนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่1ไร่นะครับหรือ400ตารางวานะครับหน้ากว้าง33เมตรลึก 48.5 เมตรนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับมีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินถมไว้แล้วเกือบทั้งแปลงนะครับภายในที่ดินจะมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่1บ่อนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะแก่การสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ บริเวณโดยรอบก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนนักลงทุนนะครับก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับก็จะมีโรงเรียนตวงพรวิทยา 1.5 กิโลเมตร โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต 15 กิโลเมตร โรงพยาบาลธัญบุรี 6.6 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี 8.8 กิโลเมตร ศาลธัญบุรี 6.6 กิโลเมตร การประปาส่วนภูมิภาคสาขาธัญบุรี 1 กิโลเมตร เทสโก้โลตัสคลอง 7 2.4 กิโลเมตร สวนสนุกดรีมเวิลด์ 14 กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 20 กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ตารางวาละ 8,000 บาทนะครับหรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 3,200,000 บาทถ้วนนะครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 084-364-5215 Line ID PORKUDUNN หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ PA ขายที่ดินครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับทุกท่านก็ลงไปดูกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ